ตอนสูดให้เต็มลึกเลยค่ะสุดๆเลยกั้นไว้แป๊บนึงแล้วผ่อนออกทางปากให้ท้องยุบ สูดเข้าไปท้องพอง เป่าออกมาท้องยุบ3 ครั้งมันจะโล่งมันจะเบา พอหลังจาก3 ครั้งแล้วให้จับสมาธิไว้อยู่แค่ตรงนี้นะคะลมหายใจอยู่แค่สามเหลี่ยมตรงนี้นะ ดูแค่ลมหายใจค่ะ1 นาทีนะถ้าถึงเวลาแล้วมีจะตบมือให้นะคะก็อธิษฐานจิตพร้อมกันกับมีถ้าใครอธิษฐานจิตพูดไม่ได้ก็แค่ตั้งจิตร่วมอนุโมทนาไปด้วยกันก็ได้ โอเคไหมคะโอเคไหม ที่ใครจะนั่งใครจะหลับตาใครจะทำมือไว้ยังไงแล้วแต่เลยนะคะนั่งอยู่หรือนอนอยู่ตรงนี้ได้เลยขออย่างเดียวอย่าหลับอย่าหลับอย่าหลับไปแล้วกันขอเวลาให้ตัวเองแค่1 นาทีโอเคไป สาธุ บุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำดีแล้วในอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ และในการนั่งสมาธิ ร่วมกับสมาชิกในวันนี้ ขอให้บุญนั้นจงมาเป็นกองบุญ ขอให้บุญนั้นจงเป็นกุศล ผลบุญแผ่ไปให้ไพศาล ถึงเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคน ให้ถึงพร้อมบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สามีภรรยาลูกหลาน ญาติสนิทมิตรสหาย เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย คู่ค้าลูกค้า ศัตรูหมู่มาร เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ขอให้ท่านทั้งหลายโปรดจงได้รับบุญของข้าพเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอให้ท่านจงเป็นสุข จงเป็นสุข จงเป็นสุข หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินบุคคลใดๆไว้ในอดีตชาติ จะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ผู้ใดก็ตามที่เป็นแม้กระทั่งปรสิต เชื้อโรคทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่อยู่ในกายของข้าพเจ้า ในส่วนหนึ่งส่วนใดในไขข้อในเอ็นในเส้นประสาทในกระดูกในมดลูกในอวัยวะต่างๆขอให้ท่านโปรดจงได้รับบุญของข้าพเจ้าเมื่อท่านได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้วขอให้ท่านจงไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีขึ้นจงหลุดพ้นจากชีวิตขั้นต่ำณบัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะว่าหากข้าพเจ้าแข็งแรงโชคดีมีความสุขปลอดภัยข้าพเจ้าจะนำเงินรายได้ส่วนหนึ่งแบ่งไว้ทำบุญให้กับท่านรวมถึงเทวดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาได้รับในบุญของข้าพเจ้าในทุกๆครั้งจนกว่าชีวิตของข้าพเจ้าจะหาไม่หากข้าพเจ้าทั้งหลายเคยไปล่วงกรรมใครไว้อาจจะด้วยเคยทำแท้งหรือเกี่ยวข้องกับลูกที่ทำแท้งเด็กที่ทำแท้งขอให้เด็กทั้งหลายเหล่านั้นวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นโปรดมารับเอาบุญกุศลของพวกเราทั้งหลายที่ได้ทำพร้อมเพรียงกันในวันนี้เป็นกองบุญรวมกันเมื่อท่านได้รับแล้วขอให้ท่านจงไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีขึ้นและโปรดอโหสิกรรมให้แก่เราทั้งหลายอย่าได้มีเวรกรรมซึ่งกันและกันอีกเลยหากแม้นแม่กับลูกและเรากับเด็กเหล่านั้นมีบุญร่วมกันขอให้ได้มาเกิดเป็นแม่ลูกกันเกื้อหนุนกันในอดีตชาติในปัจจุบันชาติและอนาคตชาติขอให้หนูไปเกิดเป็นลูกผู้มั่งมีผู้ที่เป็นเศรษฐีโชคดีมีความสุขต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตเชื่อมต่อบุญในอดีตชาติหากข้าพเจ้าทั้งหลายเคยทำบุญร่วมกับใครไว้และเคยมีทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนคู่ครองคนรักสมบัติทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในพื้นพิภพใต้บาดาลท้องมหาสมุทรท้องฟ้าข้าพเจ้าขออนุญาตเชื่อมต่อนำเอาข้าวของเหล่านั้นมาใช้ในภพภูมินี้ณบัดเดี๋ยวนี้ให้แปลงเป็นความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความร่ำรวยหากข้าพเจ้ามีบุญจะได้รวยขอให้ข้าพเจ้าได้รวยณบัดเดี๋ยวนี้หากข้าพเจ้ามีบุญจะได้เป็นเศรษฐีร้อยล้านก็ขอให้ได้เป็นณบัดเดี๋ยวนี้ขอบรมครูพ่อปู่ฤาษี108ตนขอบรมครูหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรขอบรมครู หลวงพ่อจรัญทิติธรรมโม บรมครู หลวงพ่อเกษมเขมโก บรมครูพ่อเกษม หลวงพ่อเกษม ศรีอาจินนสีโร เจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตโต องค์พระศิวะ องค์พระพิฆเนศ องค์พระแม่อุมา พญาจิ้งจก19หาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า ที่ทำงานของข้าพเจ้า ที่รถของข้าพเจ้า ที่ถนนหนทางทั้งอากาศ ทางบกและทางน้ำ ขอให้ท่านมีส่วนได้ในบุญกุศลของข้าพเจ้าในทุกๆครั้ง แล้วขอเป็นพยานนำพาเชื่อมต่อบุญของข้าพเจ้า ให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ ความปรารถนาใดที่ข้าพเจ้ามีอยู่ ขอให้ข้าพเจ้าได้มาอย่างง่ายดาย หากข้าพเจ้าติดขัดตรงไหน ขอให้ท่านช่วยปลดล็อกให้ หากข้าพเจ้าเจ็บป่วยตรงไหน ขอให้ท่านช่วยรักษาให้ หากข้าพเจ้ามีความสัมพันธ์ที่แย่ที่พังทลาย ขอให้ท่านช่วยต่อเติมให้ หากข้าพเจ้ามีลูกหลานที่ดื้อเกเร ขอให้ท่านช่วยสั่งสอนให้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้านับจากนี้เป็นต้นไป เพิ่มพูนทวีคูณทรัพย์สินเงินทองคนรัก บริวารเพื่อนพ้องธุรกิจการค้าการงานเจริญรุ่งเรืองอย่างอัศจรรย์ใจ ขอให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกเลือก ขอให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ถูกหลุดพ้นจากวิกฤต อันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นนับแต่นี้เป็นต้นไป ขอให้เราได้พ้นจากภัยวิกฤต และได้ไปอยู่ในพื้นแผ่นดินใหม่ที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจี มีทรัพย์สมบัติบริวารมากมาย ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะว่าข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่ทำร้ายผู้อื่น จะเป็นประโยชน์แต่ตัวเองและเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ขอให้ข้าพเจ้าเป็นหน่อเนื้อนาบุญ ได้อยู่ค้ำจุนโลกใบนี้ ด้วยพลังอธิษฐาน ขอให้สิ่งที่พูดและกล่าวมาทั้งหมดนี้ จงสำเร็จเป็นจริงโดยเร็วพลันอย่างอัศจรรย์ใจด้วยเถิด สาธุ